ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ CB สีเทานะครับ คันนี้ ปี 97 นะครับ สภาพสีสวยครับ ยางก็เหลือเยอะครับ เราชมรอบคันกันก่อน รอบคันประมาณนี้ วันนี้ถ่ายวันที่ 7 ครับ เดือน 7 ปี 665 นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรถสรรพสามิตครับ ก็เรามาฟังคลิปเสียงกันเลยครับ ก็สตาร์ทพัดลมก็ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ก็สตาร์ทเครื่องเย็นนะครับ รอบเดินเบาๆนะครับ ประมาณนี้ ฟังเสียงเครื่องก็เงียบดีครับ มาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ ไฟเลี้ยวก็ติดปกติครับ ด้านซ้ายแล้วก็มาด้านขวา แล้วก็ ไฟต่ำไฟสูงติดครับ ติดปกติเลย ผมมาฟังเบิ้ลกันหน่อยครับ มันจะโอเคไหม เสียงนุ่มๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ